โอเคค่ะ วันนี้นะคะเล็กมาเดินออกกำลังกายแล้วก็ใส่เสื้อRossoตัวนี้นะคะ สบายมากเลยค่ะ เป็นเนื้อผ้าที่นิ่มมาก สบายมากเลย ไปดูกันอีกนะคะว่าเล็กจะทำอะไรต่อจากออกกำลังกายตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอร่อยๆค่ะ นี่ก็ออกกำลังกายนะคะ ไปกับRossoเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะหลังจากที่อเล็กไปออกกำลังกายมาแล้วนะคะ ก็ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินค่ะ
อเล็กก็ตอนนี้นะคะอเล็กก็มาถึงร้านข้าวกะเพราแล้วค่ะ นี่นะคะ เรามากับRossoเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นวิวไหมคะ เดี๋ยวเล็กจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ วิวบรรยากาศ เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้โห โล่งโปร่งสบายมาก นี่นะคะ เราก็มากินแกงป่าไก่กันค่ะ
ว้าว
เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย ร้อนๆค่ะ กินนะคะ สะใจมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ แซ่บมาก
Oh no!
อิ่มแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือตอนเย็นนะคะ เราก็จะมาเดิน ย่อยอาหารได้ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณRossoค่ะ ใส่สบายจริงๆค่ะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย